ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆ มาฝากทุกๆคนกันนะคะ ก็ว่าจะทำขึ้น YouTube ตั้งหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้เคยลองทำสักที แต่ว่าอันนี้คงจะไม่ต้องมีการออกไปปัดโทรศัพท์ให้ฟังกันนะคะ ก็คงจะพูดกันแล้วก็เข้าใจกันเลยเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นแอปนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการ สมมติเวลาที่เราเล่นแอป Telegram นะ แล้วเราได้ไฟล์อะไรมา เราต้องการที่จะแตะเข้าไปดู แต่ไม่ต้องการที่จะบันทึกลงเครื่องนะคะ ก็ส่วนมากถ้าเป็น LINE เนี่ย ถ้าแตะเข้าไปมันก็จะดาวน์โหลด หรือว่ามันจะเข้าไปให้เลยเนาะ แต่ใน Telegram ไม่เป็นแบบนี้นะคะ เวลามันอัปเดตใหม่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอันนี้นะคะก็ได้ลองไปศึกษาดูเองว่าวิธีการที่จะทำให้มันสามารถแตะแล้วเข้าไปฟังไฟล์ได้เลย หรือว่าไปดูไฟล์อะไรต่างๆที่เราได้มา โดยที่ไม่ต้องบันทึกลงเครื่อง มันทำยังไง จะว่าไม่ใช่บันทึกลงเครื่องก็ จะว่าบันทึกลงเครื่องก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันต้องกดบันทึกลงในดาวน์โหลดเหมือนกัน รอบแรกนะคะ สมมติเราได้ไฟล์อะไรที่เป็น MP4 หรือว่าเป็น MP3 หรือว่าเป็นไฟล์ zip มา ถ้าเราอยากเข้าไปดู <coughs> อยากเข้าไปดูหรือเข้าไปฟัง ถ้าเราเจอชื่อไฟล์นั้นแล้วเราแตะเข้าไปรอบแรกแล้วมันไม่มีการเปิดเข้าไปให้ ให้เราปัดไปหาชื่อไฟล์อันใหม่ แล้วก็แตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ แล้วก็ปัดไปหาคำว่าบันทึกลงในดาวน์โหลด หรือถ้า Telegram ใครไม่ได้ใส่ลิงก์ภาษาไทยเอาไว้ ไม่ได้เอาตัวเปลี่ยนภาษาให้มันเป็นภาษาไทยไปใส่ ก็ไปหาคำว่า Save to Download นะคะ <coughs> แล้วจากนั้นก็รอมันโหลดไปเรื่อยๆ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ ก็รอมันโหลด พอมันโหลดเสร็จแล้วมันจะเด้งออกมาหน้าแชทของคนที่เขาส่งไฟล์มาให้เรา พอมันโหลดเสร็จแล้วให้เราแตะเข้าไปที่ไฟล์นั้นใหม่ มันก็จะเข้าไปให้เราเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากดู ไม่อยากแตะเข้าไปดู เราอยากไปดาวน์โหลดไฟล์ พอเราแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้ครั้งแรก แล้วไปหาบันทึกลงในดาวน์โหลดพอมันโหลดครบ 100%แล้วไปดูในตัวจัดการไฟล์บวก มันขึ้นว่าดาวน์โหลด 0B เอ๊ะทำไมเราก็กดบันทึกลงในดาวน์โหลดแล้ว มันยังไม่ได้ ให้ลอง ไม่ใช่ให้ลอง ให้ทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่งก็คือแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้ แล้วก็ไปที่บันทึกลงในดาวน์โหลด มันจะบอกว่า 1 ไฟล์ save to download มันจะบอกแบบนี้นะคะ เคยเจออยู่ ปรากฏว่าวิธีนี้ใช้ได้นะคะ วิธีนี้ใช้ได้ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะวิธีการ ดูไฟล์ใน Telegram นะคะ แบบใหม่เนาะโอเค สวัสดีค่ะ